นี่เอ้ย ปาดสุดยอดแล้ว <laughs> อิหยังวะ เมื่อวานเขาครับพี่น้องผมแต่ว่า อุ้ยพ่อเห็ดเสยพี่ พี่ ว้าย ไอ้การพี่ โอ้ยโชคดีแท้พี่น้องผม ปาด เอาไปหัวหน้า
เอานิ่งๆนิ่งๆ
ไปแล้วครับผม พากันมาหว่านข้าวพี่น้อง แบบนี้นะครับพี่น้องผม ใส่เครื่องวะอุ้ย อิหยังวะ เฮ้ยพี่น้องผม เห็ด วาย อู้ มีอีกบ่ อุ้ยพี่น้องนี่ เอานี่ นี่เอ้ย ปาดสุดยอดแล้ว <laughs> อิหยังวะ เมื่อวานเขาครับพี่น้องผมแต่ว่า อุ้ยพ่อเห็ดเสยพี่ พี่ ว้าย ไอ้การพี่ โอ้ยโชคดีแท้พี่น้องผม ปาด เห็ดตับเต่านะครับพี่น้อง ว้ายเอาเลยเนาะ อุ้ย ได้การได้การ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ ย โอ้ยก็มาฟุกคักแท้พี่น้องผม โอ้ยเมื่อวานเขาก็ได้เห็ดแม่ อุ้ยเอาเลยเนาะ อุ้ยห้อยผมเหยียบอีกตั้งหักคนตีนี่ หักนะครับ โอ้ พี่ อ้าว <laughs> หว่านเขาดังคนอีก <laughs> อู้ พี่น้องเอ้ยพูดอะ ตะแกงหวานเดี๋ยวว่า ปืดปืดปืด <laughs> อย่าว่าทั่วเถอะเว้ย ไปแล้วครับผม เอา เข้าหาเห็ดเสยนะครับพี่น้องบ้าน อู้ยเห็ดยังมาเกิดดวงสีวะ ทางให้หน้าเลยพี่น้องเอ้ย มีอีกบ่ เอาคือไม่หน่อยเถอะวะ ฟุกโพเด่นว่าก็ได้เนาะพี่น้อง ช่วงนี้มันฤดูเห็ดแล้วพี่น้องบาดนี้เอาจริงแล้ว อุตส่าห์ว่าสิบ่เก็บเห็ด เมื่อวานเขายังเจอเห็ดอยู่ จำเป็นต้องได้เอาตัวพี่น้อง เนาะสุดยอดสุดยอด เลาะหาอีกน้ำคันแท่น มันสิมีบ่หรือว่ารอให้หำเหลี่ยมซื่อๆบ่มีครับผมไป ทางหัวหน้าเขาเบิดแล้วต้องไปเติมเขาให้เพิ่น เอาจังรุ่นเบิ่งกันต่อนะครับพี่น้องผม จังเบิ่งอีกรอบ อุ้ยเจออีกแล้วครับผม เติมเขาไอ้หัวหน้าเพิ่น ว้าย อุ้ยดอกงามๆกำลังพอดีแกง กำลังพอดีต้มเลย สุดยอดครับผม สุดยอดสุดยอด ไปหัวหน้า เห็ดไปโลดเจ้าไปสิหาเห็ด <laughs> งานนี้มีการหาเห็ดเกิดขึ้นครับผม ให้หัวหน้าเพิ่น วานไป อ้าวลุย พอได้แกงง่ายอยู่ดิคิดว่า ไปเรียบร้อยครับผม เดินทางต่อไปหาเห็ดดงไหมครับ
ไปอีกทงสอง
<laughs> ไปทงสองไปหาเห็ดตืม